เดี๋ยวเราพาเยอะ
ให้ไปเรียนพิเศษกับอันนี้นะ
นี่ นี่ไงเดี๋ยวไปที่
ว่า
เข้ามาก่อนนะ เฮ้ยนายรู้จักแพนเวทซอมบี้เปล่าวะ นี่ไง
บอกแม่แล้วว่าแม่
บอกเถอะ ขอบคุณบอก คนหมดเลย โอ้ดูสิลูกหมาหนีหนีเล่นอยู่หรอ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจับแกไปฆ่าเอง โอ้ ดูสิ ว่าใครยิงฉัน แกไง โอ้ใครมา นายจะขยี้อยู่ฮะ ดูสิ ฉันร่วมมือกับคาเมราแมน โอ้ เสียดายจังที่พวกนายไปร่วมมือกับคอกแมน เสียดายจังที่พวกนายไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้ว แกต้องตาย
ใช้หนูจะทำหนูอะไร